ตอนนี้นะครับคุณครูก็ มาสำรวจมาตรวจสอบนะครับ ว่าเซนเซอร์ยังทำงานได้ดีเป็นปกติอยู่ไหมครับ ก็ เอาหาอะไรมาบังแสงให้เซนเซอร์หน่อยนะครับ เพราะว่าเซนเซอร์จะได้ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยถ่ายเท เราเอาแก้วครอบเอาไว้ นะครับเซนเซอร์ก็ยัง ทำงานปกติอยู่นะครับ ความชื้นก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่ารดน้ำไปตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ครอบไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับก็ นี่คือตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ESP32 นะครับ ESP32 ก็กินไฟ15ก็กินไฟ 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้คือ regulator นะครับ แปลงไฟ 12 โวลต์เป็น 5 โวลต์ ไฟ 12 โวลต์ก็มาจาก แบตเตอรี่นะครับ อยู่ในระบบ Solar Cell นะครับ ตัวเซนเซอร์ ESP32 นี้ก็อ่าน ข้อมูลนะครับอนาล็อกจากเซนเซอร์วัดความชื้นนะครับ จากนั้นก็ส่ง ข้อมูลผ่าน Wi-Fi นะครับ อันนี้คือสายไฟ 12 โวลต์นะครับ ซึ่งต่อมาจาก Solar Charger นะครับ Solar Charger ก็ทำหน้าที่ดึงไฟมาจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่เก็บไฟให้แก่แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ไฟก็อยู่ที่ระดับ 13.6 โวลต์นะครับ แดดแรงมากนะครับ ตอนนี้กำลัง มีการ ชาร์จไฟจาก Solar Cell ไปยังแบตเตอรี่ตลอดเวลานะครับ นี่คือ Solar Charger นะครับ ส่วนนี้คือแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็นี่คือ Solar Cell 12 โวลต์ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ รับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับทำมุมเฉียงๆหน่อยนะครับ ให้ตั้งฉากกับดวงอาทิตย์นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีเงา จาก ต้นไม้นะครับ มาบังแสงจากดวงอาทิตย์แล้วนะครับมีเงานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ได้รับแสงอาทิตย์มาประมาณ 5-6 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่ตอนเย็นนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค เราดูตรงนี้จะกระพริบหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น ปรากฏการณ์ การกระพริบ ของการบันทึกวิดีโอนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ มันจริงความจริงเนี่ยมันไม่กระพริบนะครับ แต่พอบันทึกวิดีโอแล้วมันกระพริบเกิดการกระพริบนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานเป็นปกตินะครับHumidity อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ ลดลงนิดนึงนะครับ จากตอนเช้านะครับ แสดงว่าความชื้นนี่ใช้ได้เลยนะครับ อยู่ได้นานนะครับ ความชื้นอยู่ได้นานเลย โอเค ระบบก็ทำงานได้เป็นปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ พลังงานใช้ได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ